ชาวราศีพิจิก 1 สิงหาถึง 16 สิงหาดวงชะตาเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวราศีพิจิกในช่วงสิงหานี้เป็นยังไงกันบ้าง การเงินต้องบอกเลยนะครับ ชาวราศีพิจิกมีปัญหามาพักนึงแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่1สิงหา เนื่องจากว่าดาวการเงินของชาวราศีพิจิกนั้น มีดาวคู่ศัตรูที่เกาะติดกันมาโดยตลอด คุณมีทั้งความวุ่นวายนะครับในเรื่องการใช้เงิน คุณจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการบริหารเงินนะครับ ประกอบกับดาวเสาร์โยกมาใส่ในช่องเงินของชาวราศีพิจิกทำให้คุณมีความหนักเหนื่อยกว่าจะได้เงิน แต่ในทางกลับกันการเงินของชาวราศีพิจิก ถ้าคุณคลายทุกข์ให้คนนั่นคืองานที่จะทำให้คุณได้เงิน นะครับ นั่นหมายถึงว่า เหนื่อยแล้วได้เงินหรือเหนื่อยแล้วเสียเงินนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยลองกลับด้านนะครับ ไหนๆก็การเงินรู้อยู่แล้ว เราก็ไปรับแก้ไขคลายทุกข์ให้คนเงินก็จะเข้ามานั่นเอง อันนี้อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องการงานชาวราศีพิจิก ตอนนี้ดาวมาอยู่ในช่องงานของชาวราศีพิจิกหลายดวงมาก ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธที่ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชได้ราชาโชคได้มหาจักร มันมีทิศทางที่ดีในเรื่องของการเจรจาในการทำสัญญาในเรื่องงานของชาวราศีพิจิก แต่สิ่งที่อาจารย์จะเตือนนะครับ วันที่ 11 สิงหาดาวพุธเริ่มเดินถอยองศา นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณจะปิดงานในเรื่องการเจรจาในเรื่องงานของชาวราศีพิจิก คุณควรจะปิดตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาจนถึงวันที่ 11 สิงหา มีการเซ็นสัญญากันให้เรียบร้อย แล้วจะส่งผลในงานใหม่ที่คุณจะเริ่มนะครับ แต่หลังจากวันที่ 11 สิงหาการงานของคุณ จะเป็นงานเก่าหรืองานโครงการเก่าที่จะกลับมาให้คุณคิด นะครับ คุณก็ต้องแบ่ง part แล้วว่าถ้าเป็นหลัง 11 สิงหางานโครงการเก่ามีโอกาสสำเร็จ คุณก็ไปเซ็นหลังจาก 11 สิงหาเป็นต้น เพราะว่าในช่องงานคุณมีทั้งดาวคู่มิตร มีทั้งดาวคู่สมพล มีทั้งดาวคู่ธาตุรวมกันอยู่ในนั้นหมดเลย นั่นหมายถึงว่า รวมทั้งคู่ศัตรูด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย จะค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องงานพอสมควรทั้งแผนงานทั้งการเงินทั้งการเจรจา ทั้งการทำสัญญา ทั้งการทำแก้ปัญหางาน ฉะนั้นโดยรวมแล้วชาวพิจิกจะเป็นอย่างนี้ในเรื่องงานนะครับ ส่วนในเรื่องความรักชาวราศีพิจิกช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า ไม่ค่อยสดชื่น มันเรื่อยๆนะครับ ยังคงเดิมยังเหมือนเดิม เนื่องจากชาวราศีพิจิกโดนดาวมฤตยู อยู่เจ้าเรือนในช่องคู่ครองคนรักประกอบตรงนี้แล้วนะครับดีไม่ดีชาวราศีพิจิกคู่ครองคนใกล้ชิดอาจจะมีในเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยมาด้วยนะครับมาเลยกลายเป็นว่าความรักเรายังเดินไปเรื่อยๆค่อยๆเดินไปยังไม่มีอะไรหวือหวาและยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับในทางกลับกันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการหย่าร้างได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงดาวณตำแหน่งนั้นเป็นตัวหลักนะครับ ในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับในเรื่องความรักช่วงนี้สิ่งที่อาจารย์จะบอกได้ก็คือการที่ เราเดินไปเรื่อยๆแล้วไม่มีผลกระทบนั่นถือว่าดีแล้วนะครับอยู่ที่ดวงดาวของคุณนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จชาวราศีพิจิกจะมีโชคลาภความสำเร็จต่อเมื่อหลังจากสิงหาไปแล้วเนื่องจากว่าดาวตอนนี้ของคุณเข้ามาเริ่มเดินถอยองศาในวันที่11สิงหาโชคลาภก็จะเป็นโชคลาภเก่าๆโชคลาภจากการเจรจาเก่าๆโชคลาภจากแนวคิดเก่าๆแต่แนวคิดใหม่ๆจะยังไม่ส่งผลในด้านโชคลาภนะครับเรามาดูกันนะครับว่า1ถึง16ชาวราศีพิจิกจะเจออะไรบ้างนะครับวันที่1ถึง2สิงหาชาวราศีพิจิก จะต้องมีเหตุไปวุ่นวายอยู่กับเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างนะครับเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างนำความเหนื่อยนำความหนักใจมาให้นำความหวาดเสียวมาให้ทำให้เราจะต้องลุ้นไปกับเขาด้วยนะครับในวันที่1ถึงวันที่2สิงหาอาจจะมีเหตุมีทะเลาะเบาะแว้งกันขอให้ตั้งสติแล้วรอบคอบนะครับร้ายจะกลายเป็นดีนะครับส่วนวันที่3ถึงวันที่5สิงหาชาวราศีพิจิกจะมีเหตุที่ในเรื่องเกี่ยวกับการวุ่นวายในเรื่องที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่อยู่การต่อเติมที่อยู่อาศัยหรือการเจรจาในเรื่องการซื้อการขายที่อยู่อาศัยรวมทั้งการเจรจาในสิ่งที่ชาวราศีพิจิกขนขวายเช่นในเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางไกลได้เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วง 3-5 รวมถึงการดูแลคุณแม่ได้ด้วยนะครับอาจจะต้องวุ่นวายในเรื่องของสุขภาพของท่านก็ได้เหมือนกันนะครับในวันที่ 3-5 ของชาวราศีพิจิก วันที่ 5-7 ชาวราศีพิจิกจะต้องมีเหตุที่จะต้องดูแลในเรื่องบุตร บริวารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการศึกษาต่อในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องให้ความรู้ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคยติดต่อมาแล้วจะส่งผลวันนั้นเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 การวุ่นวายดีการวุ่นวายเสียขึ้นอยู่กับปัจจัยก็คือดาวองค์ประกอบตรงนั้นด้วยนะครับแต่คุณจะมีเหตุกับบุตรบริวารหรือสิ่งที่คุณเคยทำแล้วอยากจะให้มันสำลิดผลมันจะเริ่มสำลิดผลในวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ชาวราศีพิจิกจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรือการเดินทางไกล นะครับสุขภาพที่อาจารย์บอกนั้นหมายถึงสุขภาพของตัวของคุณเองในเรื่องเกี่ยวกับ การเดินเหินความคล่องตัวนะครับในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับขานะครับอาจหรือเรื่องเกี่ยวกับเท้าอาจจะมีการเจ็บบาดเจ็บได้นะครับลักษณะตรงนี้หรือการเดินทางไกลหรือการแก้ปัญหาซ่อมแซมยานพาหนะที่ใช้ในเรื่องงานได้เหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งที่จะต้องมีการเดินทางไกลนะครับและจะต้องมีความวุ่นวายนะครับแต่ถ้าคุณระมัดระวังดีมันจะมากกว่าเสียอยู่แล้วนะครับส่วนวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 สิงหาชาวราศีพิจิกนะครับจะมีเหตุที่จะต้องดูแลคู่ครองคนใกล้ชิดอาจจะเป็นในเรื่องสุขภาพนะครับความเจ็บป่วยจากโรคเก่าๆ หรืออาจจะต้องมีการออกนอกบ้านไปกับคู่ครองคนใกล้ชิดแต่การออกไปนี้ไปคุยงานลับงานโครงการเก่างานโปรเจกต์เก่าถือว่าดีนะครับฉะนั้นเนี่ยในวันที่ 9 ถึงที่ 11 สิงหาคุณมีเหตุปฏิสัมพันธ์กับคู่ครองคนใกล้ชิดในลักษณะนี้นะครับส่วนวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 สิงหาชาวราศีพิจิกจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาโครงการเก่า การทำสัญญาเรื่องเก่าๆจะส่งผลดีมากกว่าเสียนะครับเพราะว่าวันที่ 11 ดาวพุธเริ่มถอยองศาเริ่มมนพอดีก็จังหวะที่คุณจะได้คุยกันเรื่องเก่าๆโครงการเก่าๆส่งผลให้คุณสำเร็จได้นะครับหรืองานโครงการแดนไกลก็ได้เหมือนกันนะครับวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาชาวราศีพิจิกจะเจอเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องการดูแลในเรื่องงาน จะมีเรื่องไม่ได้ตั้งใจในเรื่องการถูกขอแรงไปช่วยเหลือเรื่องงานเพราะคุณไม่ได้วางแผนไว้แต่ชาวราศีพิจิกจำเป็นต้องทำเพราะมันส่งผลถึงความเจริญของคุณด้วยนะครับในช่วงวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาครับทั้งหมดนี้คือ ชาวราศีพิจิกที่จะต้องเจอและจะเป็นอยู่ในช่วงต้นเดือนสิงหาถึงกลางเดือนสิงหานะครับถ้าถูกใจกดติดตามฝากติดตามอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีครับ